สวัสดีครับ JT ฟาร์มฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ครับผม เช้าวันที่สามตุลาคมครับผมก็ เวลานี่ก็ประมาณสองโมงครึ่งครับพี่น้องโอ้บรรยากาศที่จังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับผมก็ วันนี้จะมีลมมาแล้วนะครับผมดูต้นสะเดาครับผมนุ่น โอ้โหลมลมมาจากทางทางทิศเหนือครับพี่น้อง น่าจะเป็นกำลังสิเริ่มหนาวอากาศเย็นครับผมบ่แม่นหนาวหรอกครับ แค่อากาศเย็นๆครับผมนี่ แล้วในห้องให้อาหาร นกกระจอกเทศอยู่ที่เจทีฟาร์มของเรานะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับผมไซส์นี้จะเป็นไซส์ใหญ่นิดนึงเข้ามานะครับผมนี่ครับผมตอนนี้เขาก็ให้อาหารนกกระจอกเทศกันครับนี่ครับผม นี่ตอนนี้กำลังหันตูดให้ครับบ่ได้สนใจยังครับคุณ โอ้กินแซ่บหลายครับผม ตอนนี้นกกระจอกเทศก็เป็นไส้ไส้ในไส้สี่เดือนครับผมสี่เดือนแล้วก็นี่ก็สามเดือนกว่าถึงสี่เดือนเหมือนกันนะครับ ไส้ซุ้มนี่ก็ก็ขายคือเก่าครับพี่น้องแต่ว่าก็จะมีไซส์เล็กสำหรับผู้ทุนหน่อยครับผมก็จะเป็นลูกนกกระจอกเทศรุ่นตัวนี้จะเป็นรุ่นสองเดือนครับพี่น้องนี่ อันนี้รุ่นสองเดือนนะครับ ก็จะมีตัวหนึ่งเดือนอยู่ประมาณสองตัวนะครับผมนี่ ที่มองเห็นตัวเล็กๆนะครับผมก็ไม่เชิงว่าเล็กมากหรอกนะ นี่ครับผมอ่ะถ้าให้เบิ้งครับผมนี่ นี่เจทีฟาร์มเขาก็เหลือลงนกซ้ำนี่แหละครับพี่น้องอืม ผู้ใดอยากได้มื้อนี้ก็ผู้ใดอยากได้ก็เฝ้าเขามาเอาครับมื้อนี้ก็ว่ามีมีเจ้าหนึ่งจากอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับผมที่จะเข้ามาดูลูกนกกระจอกเทศของเรานะครับก็จะให้เพิ่นดูครับเพิ่นชอบใจตัวไหนก็จับขึ้นรถกลับบ้านได้เลยนะครับผม ตอนนี้พ่อแม่ป้าน้องก็กินอาหารอยู่ครับผมอยู่มุมบุญครับผม ก็หลังจากกิน อาหารเสร็จเราก็มื้อนี้จะทำความสะอาดด้านในครับผมก็คือ หญ้าครับผมหญ้าอยู่ในคอกหลายครับแต่ว่าก็สิเฮ็ดได้บ่ก็บ่รู้จักครับผมรอบก่อนกับพ่อฟิลิปเข้าไปในคอกหน่อยเดียวครับผมไล่เตะ เสียทัดส่งขาดวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงเลยครับผม ก็เลยว่าวันนี้จะเอาบันไดไปด้วยครับผมเพื่อที่จะ กันไม่ให้เขาวิ่งเข้ามาเตะนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า ทำได้หรือเปล่าตัดได้แค่นิดนึงครับผมหญ้าหญ้าตัดได้บ่ถึงครึ่งครับพี่น้อง เพราะว่าเราต้องตัดหญ้าออกครับผมมันเป็นหญ้าเขาเอิ้นว่าหญ้าลักควายครับพี่น้องอืม หญ้าลักควายอยู่ข้างในครับผมมาที่นี่ยาว ยาวขึ้นมาเวลานกไข่มันจะมองบ่เห็นไข่นกครับผมพี่น้องก็เลยต้องต้องตัดหญ้าออกก่อนเพื่อที่จะให้หญ้ามันแห้งก่อนอ่าก่อนพฤศจิกานี่ครับผมเพราะว่ามันเบิดฝนถ้าเกิดว่าเบิดฝนแล้วมันหญ้ามันก็สิบ่ขึ้นแล้วครับพี่น้องเราก็ตัดมันก็สิเกรียนไปเลยครับผมอืม ก็เตรียมพร้อมไว้ครับสำหรับฤดูกาลนี้ ทางเกียรติฟาร์มเฮาก็ตั้งเป้าไว้ว่า ฤดูกาลนี้อาจจะได้จัก ตั้งเป้าไว้อยู่สองร้อยโตครับผม สองร้อยตัวก็คือลูกมันนะครับผมจักสิได้บ่ได้แต่ว่าปีนี้ก็ได้หลายอยู่ครับถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับได้ร้อยกว่าโตครับผมร้อยห้าสิบร้อยหกสิบโตอยู่ครับผมก็โอเคครับในแต่ละปีบ่ได้มังหวังหยังหลายครับหวังจักสองร้อยโต <laughs> เอาผู้ใดอยากได้ก็ฟ้าวๆลงมือทำเด้อครับเด้อพี่น้องอยากได้ไซส์ใหญ่ก็โทรติดต่อทักเข้ามาสอบถามเลยครับไซส์นี้รอดตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมนี่ครับผมกินอาหารเก่งทุกโตกันแล้วนะครับสนใจลูกนกกระจอกเทศโทรเข้ามาทักเข้ามาโทรมาสอบถามได้ครับผม เจทีฟาร์มฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม